คือประเด็นอะไปตีพระแบบนี้เก๊อะมันก็เลยไปเกิดประเด็น
ใช่
แต่ถ้าบอกแบบนี้แท้อะมันก็จะเกิดลำดับต่อไปคือแท้แล้วมีกี่แบบ
อย่างที่อาจารย์ว่าดูเนื้อให้เก่าเพราะว่า
Okay.
ครับ
มันอายุถึง
น่าจะเป็นตลับใส่กัญชาป่ะครับนี่เป็นกัญชาอะไรเนี่ย
อันนี้
แสดงกัญชามีเหมือนกันในสมัยอดีตการ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ครับ
ดูง่ายๆกองใหญ่จริงแต่นิดเดียว
ครับ
45 องค์
หลวงพ่อ
ผมพ่อแพรครับ
พ่อแพร
แซยิก93
ครับ โอเคแล้วมีอะไรอีกครับ
45 องค์ 3,000
ครับ
เฉลี่ย66 บาท
ได้มีอะไรครับครับเท่าไหร่ครับ
5 องค์ 4,000 ราคาเก่าองค์ละ800ถัวเฉลี่ย
แต่อันนี้แท้น่าจะเป็นปีไหนตาโลแบบนี้
ก็ผมว่ามันสวยดีอ่ะอาจารย์ลองดูเนื้อมัน
เข้าท่าฮะ เข้าท่า
อ๋อไม่ใช่ผมคิดว่าองค์ละองค์ดำๆหน่อยอ่ะองค์ดำๆ
สวัสดีครับคุณอาเชิญครับ
แต่ search ในเน็ตก็มีนะสี หมักแดง
นี่ คือประเด็นอะไปตีพระแบบนี้เก๊อะมันก็เลยไปเกิดประเด็น
ใช่
แต่ถ้าบอกแบบนี้แท้อะมันก็จะเกิดลำดับต่อไปคือแท้แล้วมีกี่แบบ
อ่า
แต่พอตีเก๊ปุ๊บมันปัญหามันก็เกิดไงมันก็เป็นการปิดประตูแต่ถ้าเกิดว่าตีแท้มันก็จะศึกษาว่าแท้มีกี่แบบแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อน
เออใช่ ใช่ อย่างที่อาจารย์ว่าดูเนื้อให้เก่าเพราะว่ามันอายุถึง
ครับ ครับ
อันนี้มีทั้งทองคำไม่ทองคำองค์ละ200
โอเครับทราบครับมีอะไรครับมา
องค์เล็ก อาจารย์นี่มีหลากหลายอาจารย์12 ชิ้น
ครับ
12 ชิ้น
ครับ
12 ชิ้น
แสดงว่ากัญชานี่มีมาตั้งแต่อดีตแล้วนี่ครับ น่าจะเป็นตลับใส่กัญชาป่ะครับนี่เป็นกัญชาอะไรเนี่ย แสดงกัญชามีเหมือนกันในสมัยอดีตการ
อันนี้ สีพึ่งเขียวหลวงพ่อทาบ
ครับ โอเค
มีอันเดียว สีเขียวมรกต
ครับอ่ะไม่เป็นไรครับตีเลยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่คุณอาตีมาเลยมาถามว่าทำไมเราคุยกันง่ายเพราะพระมันแท้พระมันแท้ก็อยู่ที่
ครับ
คือ
ราคาอย่างเดียว
ผมไม่ได้บวกมาเพราะเผื่อ
อ่ะ แต่จะวางผมก่อนราคารู้แล้วเดี๋ยววางให้ผมดูก่อน
ให้ ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ดูก่อนดีกว่าเพราะมันเยอะอะ
พนัญเชิงมันมี17กับ33นี่มีองค์เดียว
ครับ
แต่ไม่แพงไอ้จอมพลปแต่ว่าราคามันคงจะใกล้เคียงกันหรือเปล่าอาจารย์ดูหน่อย
อ๋อมีสามอ๋อ
มันมี2
สอง
เหรียญกับ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
พุทธจารย์นวมวัดอนง20 เหรียญ
ครับ เดี๋ยวเท่าไหร่ฮะ
7,200
7,200 20 เหรียญ
น่าจะไม่ได้เพราะว่าเหรียญนี้เขายังไม่ค่อยเล่นกัน เก่า
ครับ
รอให้ผมรอบูรณาการอีกแป๊บหนึ่งเอาไว้สักปีหน้าค่อยมาเจอกัน
ได้ครับ
รอบูรณาการอีกแป๊บหนึ่งฮะ
อันนี้ยังนะ
ยัง
ครับ
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
อันนั้นอะไรครับ
อันนี้หลวงพ่อแพรพระกล่อง
อ๋อ อันนี้อาจารย์อาจจะดู
หลวงพ่อแพรครับ
ทั้งตะกรุดทองคำ3กษัตริย์3ดอกอะไรคิด350เท่าเดิม
ได้ไม่เป็นไรเรื่อง
ครับ เหมือนเดิม
22อาจารย์อันนี้เป็นยกชุด อันนี้ยกชุด 6,500 6,500 เท่าไหร่ยกชุด
แป๊บหนึ่ง ชุดรวม8 องค์ 6,500
8 องค์
ทำบุญด้วยเช่าพระด้วย
<laughs>
มีทำบุญมาด้วยมีเช่ามาด้วย
ใช่ครับ แล้วมันมีเก่าเก็บของพ่อแม่ที่ทิ้งไว้ตามตะก่ร้าเยอะเลยก็แล้วเราก็ชอบก็เช่าเพิ่มไปเรื่อย
ใช ใช่ ไอ้ที่เช่าเพิ่มมันจะมีปัญหาครับ
เออ
ไอ้ที่เป็นของพ่อแม่จะไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่แต่มาก็พยายามคัดทำการบ้านมาหน่อยแต่มีอะไรหลุดอาจารย์ดูอ๋อ
ครับ
<laughs> ผิดตา 14 องค์มีตะกรุด6
3,000
องค์แล้วก็ไม่มีตะกรุด8 องค์
โอเค
แต่คิดแค่เท่าไหร่วะ
3,000
3,000
เอ้ย
อ่ะโอเค
เฮ้ยดูไว้ถูกช่อง
โอเคใช่ 3,000 3,000 14 องค์ใช่ไหม
โอเคไม่เป็นไร
3,000
ครับอันนี้ชุดนี้ยังไม่ได้ตีราคาเพราะ
ครับ
เออได้
ว่ามันสลับตรงนั้นไป
ก็เดี๋ยวลดหลั่นไป
ได้ครับ
ได้ เท่าไหร่แล้วครับพี่ลองคำนวณดู
อ่ะป๊าป๊าตีดู
ไหน
เนี่ยนี่ไง
ไม่ตรงเนี้ยเท่าไหร่ที่เมื่อกี้เรา
อ๋อ
อ๋อรวมยอดก่อน
ได้ครับ
10 รายการ
เฟรม คิดกันอาจารย์นี้
ได้ครับเดี๋ยวผมคิดให้โอเค
10 รายการ
31,000ครับ
นะฮะ
31,000
ไม่รวมอันนี้ใช่ไหม
ยังไม่รวมอันนี้ครับ
รวมอันนี้ 35,000ได้ไหม
ขอสักพันได้ไหม36,000
อย่าดึงผมเลยอันนี้ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยที่ผมบวกเข้าไปนี่คืออะไรเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย
เอาโอเค
เอาจริงๆเนี่ย
เอาอาจารย์ก็ถือว่าอันนั้นไป
โอเคอ่ะ 35,000
35,000 อาจารย์เดี๋ยว
35,000 อนุมัติอ้าวยังอีกครับ
ยังไม่จบ
ใจเย็น ทำไมไม่เอามาทีเดียว
อาจารย์ อันนี้เช็ค
ครับ
อันนี้เช็ค
เนื้อเขายังเป็นช็อก อยู่เลย
ดี
ถ้าเกิดเป็นยุคเก่าเนื้อเขาจะเซ็ตตัวไปแล้ว
อีกสักองค์ไม่เอาเยอะเดี๋ยวมันจะเสี่ยง
ได้ ปิดตาอันนั้นที่ไหนฮะลองขอดูถุงปิดตาหน่อย
ได้
นี่อันนี้
อันนี้
ขอดูนิดนึงไม่เป็นไรครับผมแกะเอง
อาจารย์ดูเลย
โอเค สะดวกกว่าเร็วกว่า
เพราะ ผมจะไม่รู้ราคาด้วยอาจารย์ดูแล้วไหนดี
เสียดายไม่แท้
อันไหนดีอาจารย์เอามาดูอาจารย์ขายได้100ให้ผม50-60พอ
เข้าใจแล้วเข้าใจตรงกัน
เราไปด้วยกันได้วินวิน
เข้าใจตรงกันครับอันนี้เป็นพระแท้นะแต่มันจะเป็นย้อนยุคบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้ไม่แท้ครับ
อ๋อ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นพ่อเจียงเหรอ
ไม่
ไม่ใช่หรอกครับ
ใช่เพราะเตียง
อันนี้เขียนผิดแล้วอันนี้น่าจะเป็นอาจารย์วิริยัง
ใช่
ครับ
ธรรมมงคล อันนี้มันสมัยก่อนเราก็เขียนเอาไว้มันก็คาถุงมา
ครับ น่าเป็นอาจารย์วิริยัง
อาจารย์ดูว่าไหนได้ก็ ตีราคาหรือว่า
ตีราคาครับเท่าไหร่ครับ
2,000ได้ไหม พอได้นะ
1,000ได้ไหม และรวมเมื่อกี้ไป
อ้าวจัดไป
โอเค เมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะ
35,000ก็เป็น36,000
36,000เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไม่จบใจเย็นอันนี้ที่ไหนครับแท้เนี่ย
ผมไม่รู้ไงอาจารย์
ผมก็ไม่รู้แต่แท้ดูง่ายอันเนี้ย
ก็ไม่รู้ที่
นี่ก็แท้เนี่ย
ผมก็เอาติดมาเผื่อมันได้นั่นดี
แต่เขาไม่น่าลงสีก่อนลงทองเลย ถ้าลงทองอย่างเดียวนะเฟี้ยวเลย ไม่ใช่สายเราด้วยแต่เรารู้ว่าอันไหนที่มันจะเป็นปัญหาต่อการเล่นหาเพราะเราอยู่ในวงการพระเรารู้นะว่าอันไหนมันจะเป็นปัญหาต่อการเล่นหา ครับ
เดี๋ยวไปก็ อาจารย์สรุปแล้ว
39,000ครับ
ตรงอ่ะ
39,000เก็บพระ
อาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ